โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมพี่เอ็มก็อยู่ใน map ของ All Star Tower Defense ในเกมของ Roblox นะครับ แล้วก็วันนี้พี่เอ็มจะมาสอนน้องๆทุกคนครับ ลงเล่นใน Story Mode ของด่าน Soul Pyramid นะครับผมหรือว่าด่านของ Soul Eater นะครับ ตัวละครที่พี่เอ็มจะใช้นะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นเจ้าบูมาครับ เจ้าบูมาก็แนะนำเป็นเลเวล แปดสิบ นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเจ้าคูมานะครับผม คูมาพี่เอ็มก็จะเป็นเลเวล แปดสิบ นะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายคือเจ้าเออร์วินนะครับ เออร์วินพี่เอ็มจะมีเลเวล เจ็ดสิบ สำหรับเออร์วินนะครับ น้องๆไม่จำเป็นจะต้องมีเลเวล แปดสิบ ก็ได้ครับ จะเป็นเลเวล หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ก็ได้ครับผม แล้วก็สำหรับด่านนี้พี่เอ็มจะใช้วิธีการไหนในการผ่านด่านก็ไปรับชมกันเลย ใน wave ที่สองพี่เอ็มก็จะเริ่มวางเจ้าคูมาตัวแรกครับ เจ้าคูมาตัวแรกพี่เอ็มก็จะวางเขาไว้ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้พี่เอ็มจะปรับเขาเป็น first นะครับผม เสร็จแล้วพี่เอ็มจะรออัปเกรดเขานะครับเป็น สอง ขั้น ตอนนี้มีเงิน เจ็ดร้อย ก็อัปเกรดเจ้าคูมานะครับผมเป็นขั้นแรก เรียบร้อย ตอนนี้ wave เคลียร์เป็น wave ที่สี่นะครับ เดี๋ยวพี่เอ็มจะรอเก็บเงิน อัปเกรดเจ้าคูมาตัวนี้ให้เป็นขั้นที่สอง พอมีเงิน หกร้อย พี่เอ็มก็จะอัปเกรดเขานะครับผม เรียบร้อย ต่อไปนะครับใน wave ที่ห้า wave ที่ห้าพี่เอ็มจะวางเจ้าบูมาตัวแรกครับ เจ้าบูมาตัวแรกพี่เอ็มก็จะวางเขาไว้ตรงนี้นะครับผม ใน wave ที่ห้าพี่เอ็มจะเก็บเงินนะครับผม อัปเกรดเจ้าบูมาตัวนี้ให้เป็นขั้นที่หนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็อัปเกรดไปเลย แล้วก็ wave ที่หกพี่เอ็มจะเก็บเงินอัปเกรดเขาเป็นขั้นที่สองนะครับผม พอมีเงินก็อัปเกรดไปเลยครับ เรียบร้อย wave เคลียร์เป็น wave ที่เจ็ดนะครับ wave ที่เจ็ดพี่เอ็มจะวางเจ้าคูมานะครับผม เจ้าคูมาตัวที่สองพี่เอ็มจะวางเขาไว้ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้พี่เอ็มจะปรับเขาเป็น Strongest แล้วก็ถ้ามีเงินก็อัปเกรดเขาไปเลย มีเงินหกร้อยก็อัปเกรดเขาเป็นขั้นที่สอง โอเค wave เคลียร์เป็น wave ที่แปด ใน wave ที่แปดพี่มีเงินพี่เอ็มก็จะอัปเกรดเจ้าคูมะเป็นขั้นที่สาม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอ็มจะรอเก็บเงินนะครับ รอเก็บเงินอัปเกรดเจ้าคูมะตัวนี้ให้เป็นขั้นที่สี่ใน wave ที่เก้านะครับผม ส่วนด้านหน้าก็ยังรับไหวนะครับ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้รอให้ถึง wave ที่เก้านะครับผม wave เคลียร์เป็น wave ที่เก้านะครับ wave ที่เก้า โอเค พอมีเงินก็อัปเกรดเจ้าคุมะตัวที่สองไปเลย เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้คือแบบชิลมากครับ ชิลมากๆนะครับผม โอเค ตอนนี้เจ้าคุมะยังโจมตี Strongest นะครับ เสร็จแล้วพี่เอ็มจะเอาเงินมาอัปเกรดเจ้าบูมาตัวนี้ให้เป็นขั้นที่สาม เรียบร้อย เอาเป็นว่าตอนนี้ครับเหมือนว่าจะมีตัวหลุดมาก็จะปรับเจ้าคุมะตัวนี้เป็น first นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ปรับเป็น Strongest นะครับผม wave เคลียร์เป็น wave ที่สิบพี่เอ็มจะอัปเกรดเจ้าบูมาตัวนี้ให้เต็มตัวแรกนะครับผม มีเงินก็อัปเกรดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วพี่เอ็มจะวางเจ้าบูมาเพิ่มหนึ่งตัวครับ บูมาตัวที่สอง พี เอ็ม จะอัปเกรดเขาเป็นขั้นที่สองนะครับผม ขั้นที่หนึ่ง แล้วก็รอเก็บเงินอัปเกรดเขาเป็นขั้นที่สองนะครับใน wave ที่สิบ โอเคเรียบร้อย wave เคลียร์เป็น wave ที่สิบเอ็ดนะครับ ใน wave ที่สิบเอ็ด พี เอ็ม จะอัปเกรดเจ้าบูมาตัวที่สองให้เต็มนะครับผม ขั้นที่สาม แล้วก็ขั้นที่สี่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วพี เอ็ม ก็จะวางเจ้าบูมาเพิ่มหนึ่งตัวนะครับผม โอเค ถ้ามีเงินก็จะอัปเกรดเขานะครับ wave เคลียร์ wave ที่สิบสองนะครับ พี เอ็ม จะอัปเกรดเจ้าบูมาตัวที่สามให้เต็มนะครับ ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม แล้วก็ขั้นที่สี่ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นพี เอ็ม จะมาวางเจ้าคูมานะครับผม เจ้าคูมาตัวต่อไปพี เอ็ม จะวางเขาไว้ตรงนี้ ตัวนี้พี เอ็ม จะปรับเขาเป็น first นะครับ แล้วถ้ามีเงินอัปเกรดก็ให้อัปเกรดเขาไปเลย ขั้นที่หนึ่งนะครับผม และก็ขั้นที่สอง เหมือนว่าด้านหลังก็ยังไหวนะครับ น่าจะยังรับไหว โอเค แล้วก็พี เอ็ม จะอัปเกรดเจ้าตัวนี้ให้เต็มนะครับ ตัวต่อไปเจ้าคูมาพี เอ็ม ก็จะวางเขาไว้ตรงนี้ ซึ่งด้านหน้านะครับ ด้านหน้าพี เอ็ม จะปรับเขาเป็น strongest โอเค แล้วก็อัปเกรดเขาสี่ขั้นนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เสร็จแล้วพี เอ็ม ก็จะวางเจ้าคูมาตัวต่อไปเอาไว้ตรงนี้นะครับผม ด้านหลังพี เอ็ม จะปรับเขาเป็น first แล้วก็อัปเกรดเขาสี่ขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม คูมาตัวต่อไปพี เอ็ม ก็จะวางเขาไว้ตรงนี้ เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้พี เอ็ม จะปรับเขาเป็น strongest นะครับ แล้วก็อัปเกรดเขาสี่ขั้นนะครับผม โอเค แล้วก็ขั้นที่สี่ คือตอนนี้ครับ ถ้าน้องมีเงินให้น้องวางเจ้าคูมานะครับผม ถ้ามีเงินก็ให้วางเจ้าคูมาไปเลย ตัวต่อไปก็จะวางไว้ตรงนี้ ซึ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังพี เอ็ม จะปรับเขาเป็น first แล้วก็อัปเกรดเขาสี่ขั้นนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวต่อไปก็จะวางไว้บริเวณตรงนี้นะครับผม เหมือนกันนะครับ ตรงนี้พี เอ็ม จะปรับเขาเป็น strongest ใน wave ที่สิบห้า อย่าลืมมาขายเจ้าบูมาทิ้งไปเลย แล้วก็มาอัปเกรดเจ้าคูมาตัวนี้ให้เป็นขั้นที่สี่นะครับผม แล้วก็ขายเจ้าคูมาด้านหลังนะครับ แล้วพี เอ็ม จะวางเจ้าคูมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันปรับเป็น first แล้วก็อัปเกรดเขาสี่ขั้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับผม หลังจากนี้ถ้ามีเงินนะครับ เงินที่เหลือพี เอ็ม จะวางเจ้าเออร์วินนะครับ โอเค แล้วก็อัปเกรดเขาให้เต็ม แล้วก็กด buff ไปเลยนะครับผม เงินที่เหลือก็จะวางเจ้าเออร์วินตัวที่สองเอาไว้ตรงนี้นะครับ เออร์วินตัวที่สองพี เอ็ม ก็จะอัปเกรดเขาให้เต็มนะครับผม หลังจากนี้นะครับพี เอ็ม จะสลับกัน buff นะครับ สลับกัน buff กับตัวนี้ ถ้าตัวนี้หมดพี เอ็ม ก็จะกด buff ตัวนี้ แต่ว่าถ้าน้องมีเงินเหลือนะครับ น้องมีเงินเหลือก็สามารถที่จะวางเออร์วินเพิ่มได้ครับ สำหรับน้องคนไหนที่ไม่ถนัด buff วนนะครับ ก็ให้ใช้เป็น buff แบบแถวแบบพี เอ็ม ก็ได้ครับ โอเค buff หมดก็กด buff ไปเลย เงินที่เหลือก็จะมาวางเจ้าเออร์วินนะครับผม แล้วก็อัปเกรดเขาให้เต็ม ตอนนี้จะมีเจ้าโคเนอร์มานะครับ buff หมดก็มากดต่อเลย โอเคเรียบร้อย ตัวข้างหน้าเหลือ สี่หมื่น แล้วก็แตกนะครับผม ตัวนี้เหลือ ห้าพัน แล้วก็เรียบร้อยนะครับ โอเค monster เหลือไม่เยอะมากครับ เหลือแค่สามตัวสุดท้ายแล้วก็ เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้จะเหลือแต่แค่บอสนะครับ ซึ่งบอสจะมีเลือดสองล้านสองแสนห้าพันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้า buff หมดก็จะมากด buff ต่อไป แบบนี้นะครับผม ตอนนี้เลือดบอสเหลือหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านแปดแสน ตอนนี้เลือดเหลือหนึ่งล้านสองแสนนะครับ เอาเป็นว่าพี่เอ็มจะทวนนะครับว่าสำหรับเจ้าคุมะนะครับ ด้านหลังเป็น first สี่ตัว ส่วนด้านหน้าเป็น strongest ทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วก็อัปเกรดเขาแค่สี่ขั้นนะครับผม โอเค ตอนนี้เลือดบอสเหลือ สามแสนนะครับ เหลือ สองแสนสี่ แล้วก็เหลือ ห้าหมื่น นะครับผม แล้วก็เรียบร้อย เป็นยังไงครับสำหรับเจ้าคุมะด่านนี้ ไม่ค่อยจะยากใช่ไหมครับผม น้องๆคนไหนที่ไม่มีหนวดดำก็สามารถที่จะผ่านด่านนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้หากน้องคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พีเอ็มด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย